พี่สื่อมวลชนนะครับ อันดับแรกโอ Star Hunter นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hunter Village by Star Hunter Entertainment นะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นวันเขาเรียกว่า Final Casting ที่จะคัดน้องๆ รุ่นใหม่ที่เป็น New Gen สำหรับปีนี้ 2023 นะครับ เข้าบ้าน Star Hunter Entertainment นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีเข้ารอบทั้งหมด 34 คน แล้วก็วันนี้ก็มีรุ่นพี่จาก Star Hunter Entertainment ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Element Cosmos แล้วก็รุ่นพี่จากมังกรกินใหญ่ ที่จะมาร่วม casting น้องๆ ในวันนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือว่าปีนี้ Star Hunter Entertainment ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของการเปิด line up ของ เรื่องทั้งหมดของบ้านเราในช่วงเดือนเมษายน ดังนั้นณวันนี้เนี่ยเรากำลังจะ cast เพื่อหานักแสดงรุ่นใหม่ที่จะมาเล่นทั้งหมด 5 เรื่องที่เป็นซีรีส์นั่นก็คือซีรีส์วายทั้งหมด 4 เรื่อง แล้วก็ยูริ 1 เรื่องนะครับ ซึ่งรอติดตามกันก็คือเรื่องแรกที่จะมีการ casting ก็คือเฟื่องนคร เป็นซีรีส์วายเรื่องที่ 2 คือเดือนหลงเดือนซีรีส์วายเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องรักรสนมจืดเป็นซีรีส์วายนะฮะเรื่องที่ 4 ก็คือมังกรกินใหญ่ ซีซั่น2ที่เป็นซีรีส์วายก็จะมีรุ่นน้องที่ต้องเข้ามาร่วมในเรื่องนี้ด้วย และเรื่องที่ 5 คือยูริเป็นยูริที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวายผู้หญิงนะฮะซึ่งก็จะมีน้องๆในบ้าน Star Hunter ทั้งหมดเนี่ยได้เล่นกันทั้งหมด 5 เรื่อง และยังจะมีโปรเจกต์พิเศษอื่นๆ อีกในปีนี้ต้องรอติดตามในการเปิดตัวประมาณปลายเดือน เมษายนนะฮะที่ Star Hunter Entertainment จะได้เปิดตัวกันแน่นอนแบบยิ่งใหญ่ ดังนั้นวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลยที่มาร่วมเก็บภาพแล้วก็ทำข่าวในวันนี้ขออนุญาตแนะนำทีมผู้บริหารของเรานะฮะนอกจากโอ Star Hunter แล้วก็จะมีพี่เฟิร์สนะครับผมผู้บริหารของเราอีกหนึ่งท่านนะครับพี่เอกนะครับอีกหนึ่งผู้บริหารของเราแล้วก็ พี่ชาติ ทั้งหมดเราสี่คนนี้ถือว่าเป็นกรรมการในการคัดเลือกและการตัดสิน แล้วก็มีรุ่นพี่จากStar Hunter Entertainment นั่นก็คือมังกรกินใหญ่ Element แล้วก็คอสมอสเชิญลูกสวัสดีได้เลยลูกเชิญเลยครับทั้งหมดนะครับ มาด้วยแล้วก็ วันนี้ก็จะมี ถือว่าเป็นรุ่นน้องที่กำลังจะเกิดใหม่ในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าด้วยนะฮะทั้งหมดอีก 34 คนก็คือเป็น ถือว่ากำลังจะเข้าสู่การเป็น trainee ของ Star Hunter Entertainment ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตมีรุ่นพี่จากมังกรกินใหญ่เนาะก็คือพี่มอสพี่แบงค์แล้วก็มี Element แล้วก็มีคอสมอสมาร่วมในการดูรุ่นน้องการ casting final ในวันนี้ด้วย อยากจะให้ ทางมอสแบงค์จากมังกรกินใหญ่ได้มา acting show ให้รุ่นน้องและสื่อมวลชนได้ดูนะฮะว่าในส่วนของการเล่นซีรีส์วายในเรื่องมังกรกินใหญ่เป็นอย่างไรบ้างขอเสียงปรบมือพี่มอสแล้วก็พี่แบงค์ครับ จะเล่นซีนไหนดี
น่ารักน่ารักทุกทีแล้วกัน
ทางด้านนี้ดีกว่าทางด้านสื่อดีกว่า
NC ค่ะ NC ค่ะบอสแบงค์
เอาซีนไหนดีอ่ะ
NC ค่ะ NC ค่ะ
อันนี้เราสดๆร้อนๆแบบสดๆเลยนะเนี่ย เออ
ไหนๆก็
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
โอเคโอเค
เพราะตอนนี้ทุกคนกำลังรอซีซั่น2อยู่รุ่นน้องในนี้ก็จะมีได้เล่นซีซั่น2ด้วยนะฮะเชิญเลยครับ
พี่โหพี่เสื้อฟ้าชอบ spoil ค่ะ
รอบนี้เข้ามาเพื่อ spoil นะ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเรียกมาด้วย อะไรเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
โทรมาก็ไม่รับ แชทมาก็ไม่ตอบ
แบตหมดไง
หมดที่ไหน
ไม่อันนี้เพิ่งชาร์จมา อะไร
งอนเหรอ
ไม่ได้งอน
แอบงอนนะ
ไม่ได้งอนใครบอกว่างอน
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร จริง
หิวข้าวเปล่า
ๆไม่หิวอ่ะ
ไปดูหนังไหม
ไม่อยากดู
แล้วเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรก็ เสียดายกับไม่เป็นอะไรก็ เสียดายกระเป๋าไงมัน จะหมดโปรโมชั่นวันนี้แล้ว
ฮะ
ไม่อะไร
กระเป๋า
เออพูดเฉยๆไม่ได้อยากได้
แต่ไม่ได้งอนใช่ไหมเรื่องกระเป๋า
ไม่ได้งอนฉันจะงอนทำไม ฉันส่งให้เธอไปดูเห็นยังแชทเมื่อวาน
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
งอนเรื่องไม่อ่านแชทเหรอ
เปล่าฉันเสียดายเฉยๆนึกว่า
อ๋อ
ฉันจะไปซื้อไงซื้อไม่ทัน
อ่าไม่ได้เสียใจที่ไม่ได้ซื้อให้ใช่ไหม
เปล่าฉันจะเสียใจทำไม
งั้น ไปกินข้าวกันปะ
ไม่ได้อยากกิน
ไป
ไม่หิว
ก็ไม่ได้เสียใจไม่ใช่เหรอ งั้นไปดูหนังกัน
ก็นึกว่าเธอจะซื้อให้เฉยๆไม่แต่ไม่ได้อยากได้จริงๆแต่นึกว่าเธอจะซื้อให้ไง เออก็สงสัยหวังไปนิดนึง
อ๋อหวังไปงั้นเหรอ ก็ซื้อให้นี่ไง
อุ้ยจริงปะเนี่ย อุ้ยของแท้นี่นะ
งั้นขอรางวัลนะ
รางวัลเป็นอะไรอ่ะ เธอคนเต็มเลยเนี่ย ไม่อายคนเหรอ
อายทำไมทำทุกวัน
อุ้ยได้กระเป๋าแล้วนะ
ไป
ให้คน
เอารุ่นพี่อีกไหมสักคู่ไหม สวัสดีนะ พี่แบงค์ไหม น่าดีนะ พี่แบงค์เชิญเลยครับ เล่นเป็นตัวร้ายใน Gen Y The Series หน่อยสิ
นี่ไงต้องอยู่กับเตยกับ พอแล้ว
ใครจำได้อยู่แล้ว
อันนี้ดูแบบเป็นอันนี้บ้าง
ขอ
ผู้ปรับ
ดูเป็น feel สายตา
ผู้ปรับ
ในซิแต่ขอลูกคนหันหน้าเข้าสื่อมวลชนนะครับ
หมายว่าของคนที่ผนัง
โอเค ลองเตรียมบทกันก่อนนะนี่สดๆเลยนะฮะยังไม่ได้เตรียมกันมา
ทะเลาะกันยังอยู่เหรอ
เริ่มได้เลยนะ
มาเลย
มาก
เฮ้ย รู้เรื่องอะไรของตองมา ก็บอกมาดิ
แล้วทำไมนายไม่ไปถามตอง ถามมาทำไม
เจ้านี้เหรอ แล้ววันนั้นอะไปยุ่งกับตองทำไม
เอาจริงนะ นี่มันเรื่องของเราเหรอ มันเรื่องของนายกับตองไม่ใช่เหรอ จะอยากรู้เรื่องอะไรของเรานักหนา ฮะ
ถ้าไม่เป็นเพราะนาย ตองคงไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอก ชีวิตของปอกเองอะ ก็คงจะมีดีมากกว่านี้
เฮ้ย ชีวิตนาย มันดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม มันดีได้แค่นี้แหละ
ตลกไอ้สัตว์ดิ ถ้ายังไม่บอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องพี่ก็ยังไม่เคยเล่นเลยเนาะพอจะลองไหม
ไหนของคนไหนมั่นใจมั่นใจ ดูตั้งกดให้แล้ว
มาเป็น
กำลังมา
นี่เลย ไปซื้อดูของแล้วเขาอยากได้เขาไม่ซื้อให้อ่ะ ไปเดินห้างกันมาแล้วเขาไม่ยอมซื้อให้เหมือนนี้เลยนายซื้อให้แล้วนะอย่างนี้อย่างน้อย นี่เลย
อันนี้แบบสดๆเลยนะฮะ น้องไม่ได้เตรียมไว้เลย
อะไรอะ
เล่นโทรศัพท์
แน่ดูกระเป๋าอยากได้เหรอ
เปล่าไม่อยากได้ก็มันขึ้นมาหน้าฟีดก็เลยดูเฉย
อ๋อ
แค่มันแบบ มันหมดวันนี้แค่นั้นเอง สวยดีเนาะ
หืม ไม่ได้ซื้ออะไรมา
เปล่าหรอก
จริงปะเนี่ย
นี่
ชอบปะ อะไรอีกไหม ขอรางวัลก่อน แล้ว ไปแล้วค่ะ
อืม
เร็วเอารางวัลมาก่อนเร็ว
โอเค นี่ก็กำลังทำยูริเนาะเรื่องแรกก็ขนลุกหน่อยแต่ว่า แต่ว่าที่สำคัญพี่อยากดูตัวร้ายหน่อยพี่ลูกนกพี่ลูกนกออกมาสิ พี่ลูกนกกับ เอาใครที่ฝีมือพอจะไหวสู้พี่ลูกนกได้บ้างเนาะ
ครับ เอาไปดิไปได้ไปได้ไปเลยไป
ไปเถอะ
เฮ้ยพี่แต่ เรามีนัดกับคุณใหญ่ไว้นี่
อะไรหรอใครใหญ่
เจ้านายพวกผมสองคนครับแต่ว่าคือพวกผมนัดกันมาเขานัดมา2-3 วันแล้วพี่
อ๋อไม่เป็นไรกินข้าวแป๊บเดียว
ขออภัยด้วยนะครับ
ไม่ไปกินข้าวแป๊บเดียวจริง
ไม่ทันจริงๆครับพอดีนี่บ่าย 3 โมงแล้วพวกผมต้องรีบไปแล้วครับพอดีเจ้านายโทรเร่งมาครับ
ๆเอาแต่ พงเขาบอกเราว่าวันนี้มันวันหยุดเขาอะ
เขาก็บอกผมเหมือนกันว่า ต้องรีบไปครับถึงแม้เป็นวันหยุดของเราสองคนก็ตามแต่ว่ายังไงก็ต้องไปให้ทัน
ไม่แต่อันนี้เรานัดตรงก่อนนะ
พี่ก็พูดอย่างนี้
อ๋อก็ ใช่ใช่
ไม่คือไอจีเช็คแต่เมื่อคืนแล้วว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
สงสัยไม่เด้งมั้งครับเขาไม่ได้ตอบ
ไม่เขาตอบเรา
แต่สงสัยส่งไม่ไปครับผมลองเช็คแล้ว
แล้วเราทำไมต้องเช็คโทรศัพท์กันนะเป็นไรหรอ ไม่แปลก
ไม่ผมเป็นเมดกันไงพี่แล้วก็คือต้องหาค่าห้องแม่ผมให้ตังค์มาน้อง
มันต้องมีแบบความเป็นส่วนตัวบ้างเข้าใจว่านี่เสียมารยาทตรงไปเถอะคุยกับคนอย่างนี้ไม่ไหว
งั้น อ่า
มีอะไร
เอางี้เดี๋ยวผมขอคุณสองคนกันครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่มีมารยาทตั้งบ้าน
ขอเวลา
เราก่อน ไม่ได้ค่ะเราต้องไปแล้วจองตัวไว้
งั้นพี่เรียกเอาแล้วกัน ตอบรับกับงานที่ผมมาเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่
ไม่ไม่
คุณใหญ่รออยู่เนาะ
อ่ะคร่าวๆแบบนี้ ดังนั้น
นะครับ เชฟเชฟภูเธอ
อะไรดี อาเชฟอาเชฟอาเชฟมา เล่นบทอะไรดีครับคุณต้าให้โจทย์เลยครับผม
ครูขอเหมือนกันเลยดูตัวอย่างเมื่อกี้เดี๋ยว ไปเดินซื้อของกันแล้วก็แบบอยากได้มันไม่เซอร์ไพรส์นะ ก็เลยมาเซอร์ไพรส์เขานิดพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อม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 
แอบไว้นะแอบไว้นะ
อ่ะพร้อมสวยๆ
รู้อยู่แล้วว่าเขาอยากได้ ก็เลยไปแอบซื้อมาแล้วรู้เรื่องงอนเรื่องนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้งอนอะไรทั้งนั้นแหละมาลองดูครับ
อะไรอยู่ อะไรอยู่
เปล่าก็ ดูกระเป๋าเฉยๆมันสวยดีอะ
แค่นั้นจริงเหรอ
ก็อยากได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันหมดโปรไปแล้ว
เฮ้ย แล้วมีแค่ใบเดียวจริงๆเหรอที่อยากได้
ก็มีแค่ใบนั้นแหละก็ส่งไปให้ดูแล้วไม่เห็นหรอ
อ้าว ส่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็แสดงว่าไม่ได้อ่านแชทเลยดิ
โกรธปะเนี่ย
ไม่ได้โกรธแต่แค่อยากได้เฉยมันก็เสียดายไง
ทำไมอ่ะหึ
มันหมดโปรไปแล้ว
ไม่มีวิธีทางที่ทำให้หายงอนดีกว่าเหรอ
อืม ก็ไม่ได้งอนด้วยมันไม่ได้งอนแต่มันแค่เสียดาย
จะไม่มีที่วิธีที่ทำให้หายงอนจริงๆหรอ หึ
ได้มาได้ไงอ่ะ
ก็รู้ใจไง ก็รู้ว่าอยากได้
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็แล้วมันจะเซอร์ไพรส์จริงๆเหรอฮะ
ก็
แล้ว ถ้าซื้อของมาให้เซอร์ไพรส์แบบนี้ เราจะไม่ได้อะไรตอบแทนจริงๆเหรอ
อยากได้อะไร
หึ อ่ะเดาบ้างดิเดาบ้างเดาบ้าง
อืม
เดาบ้างเดาบ้าง เดาบ้าง
เดาใจคนไม่ค่อยเก่ง
หน่อยนึงนะอุตส่าห์ซื้อของให้จริงๆนะเนี่ย
โอเคนะ
โอเค
ต่อไปของพี่ต้าอ่ะพี่เฟิร์สเลือกครับขอหนึ่งคู่
ต่อไปให้พี่นักข่าวลองเลือกสักหนึ่งคู่ได้ไหมครับ จริงเราต้องดูว่าอยากดูใครที่คิดว่าในนี้เคมีจะได้ ไม่เลือกฝากเลือกหนึ่งคู่ครับหนึ่งคู่ขึ้นมาเลย เอาใครอ่ะ ใครนะ
พี่สื่อมวลชนเลือกเลยครับ
ใครนะ เลือกเลยครับ
เลยครับอยากเห็นเคมีของคู่ไหนลองช่วยกันครับ
เลย
บทที่อยากจะให้เล่นก็คือว่าเป็นรุ่นพี่ที่คอยดูแลรุ่นน้องมาโดยตลอด
เป็นพี่วากครับพี่โอเป็นพี่วากเลยไหม
นะ เป็นพี่วากเหรอ
แต่ว่าเราเป็นพี่รุ่นพี่มหาลัยไง
อ่ะ
เพราะนี่เขาเด็กมากเลยรับน้องรับน้องใหม่หน่อยรับน้องใหม่
ไม่ยอมเข้าประชุมเชียร์นี่มาตามว่าทำไมไม่เข้าประชุมเชียร์ ไม่รู้ว่าเป็นธรรมเนียมที่นี่
แต่อันนี้ก็เป็นเด็กกันเป็นเด็กกันว่ามีเหตุผลของผมอ่ะ
แต่จริงแอบชอบอยู่
ไม่อยากเข้าอ่ะไม่ชอบ
อ่ะทุกคนสวัสดีพี่ตีแมทชิ่งโลกพี่ตีมาสวัสดีครับ วันนี้พี่ตีมาช่วยด้วยนะครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับนี่พี่ตีคุณในบ้านนะครับ อ่ะเตรียมบทกันก่อนนะลูก
มา เสียงดังๆนะครับ
พร้อม แล้วบอกนะ Action
เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยมึงรู้ปะ ทำอะไรตรงนี้
ทำไมอะพี่
เขาซ้อมเชียร์กันหมดแล้ว
ผมต้องไป
ไปดิ
ไม่ผมต้องไปอ่ะ
เฮ้ยมึงเข้าที่นี่มึงเข้าเรียนที่นี่มึงไม่รู้เหรอวะ ว่าวัฒนธรรมของที่โรงเรียนเนี่ยเขาเป็นไง
ไม่มาเก่าแก่อะไรของพี่วะ บ้าเปล่า
เฮ้ย มึงน้องใหม่อย่างมึงเนี่ย
คือมันเสียเวลาผมปะ
ใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียเวลา
เออ
มึงรู้ป่ะที่เนี่ย เขาเทรนกันยังไง ไป
ไปไหน
เพื่อนรอหมดแล้ว
เรื่องของเพื่อนมันดิ อะไรของพี่
เฮ้ยถ้าทางมันจะซ่ามากนะเว้ย ต้องโดนแล้วป่ะเนี่ย
เรื่องของกูอะ
เฮ้ย สู้มือนี่หว่าเรา
ไม่เรื่องพี่อะ ทำเป็นเก่งได้ปะ
เอางี้นะเว้ยกูให้เวลามึง ปีเดียวเท่านั้นอ่ะ มึงก็เป็นเด็กแบบกำมือแล้ว
พี่กลับไปฝึกรุ่นน้องพี่ไป
เฮ้ยกูฝึกอยู่แล้ว แต่เขารอมึงอยู่ไง เพื่อส่วนรวมทำไม่ได้เหรอวะ
ผมไม่อยากไปอ่ะ ชีวิตผมปะ
ก็ใช่ แต่ว่า มึงต้องไปว่ะ มา
พี่มันชีวิตผมไง พี่เลิกยุ่งกับผมได้ปะ คือผมไม่อยากไปอ่ะ
ถ้าสู้แรงได้ก็ไม่ต้องไป
พี่มาข่มอย่างนี้กับผมนะ
เออ มาดิ เก่งเหรอวะ ชอบนะเว้ยหรือว่า ห้าวๆแบบเนี้ย กูอะโคตรชอบ
โคตรชอบเหมือนกัน
จริงเหรอวะ
ต่อไปนะขอเลือก ที่เลือก
สักครู่
ครับเชิญแล้วพี่สื่อมวลชนเลือกเลยนะครับอยากเห็นคู่ไหนครับจิ้มได้เลยครับ
ออมเลือกไหมออม
ให้ลองดู
ได้หมดได้หมดลองเลือกสักคู่
ออมกับพี่จอยออมกับจอย คนละคู่
ยูริยูริ ยูริยูริ
จริงๆแอบชอบเขาแหละแต่ทำแค่ปรึกษาเรื่องของคนอื่น
ใช่
ในจูนเนี่ยชอบเขาแต่ว่าทำเป็นปรึกษาเขาเรื่องคนอื่น
เราก็ไม่รู้ตัว นะ หาเหตุคุยหาเหตุที่อยากจะคุยกับเขาตะมอยเขาอ่ะโอเคนะครับผมพร้อมแล้ว action
อะไรมึงว่างปะชวนไปดูหนัง
ทำไมอ่ะ มาแปลกอะมึง
เอามึง
มีเรื่องอะไร
คือ มึงรู้ว่า น้องคนนั้นนะ
คนไหน
เขาไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยเว้ย มึงเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
น้องคนไหนวะ
น้องเฟิร์นน่ะ
ครั้งก่อนยังน้องกิฟอยู่เลยนี่
เปลี่ยนคนบ้างไม่ได้หรอวะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
น้องกิฟเขามีแฟนแล้ว
เฟิร์นไม่มีแฟนหรอก็เมื่อกี้บอกว่าไปกับอีกคนนี่
เพื่อนบอก ไม่รู้อ่ะแต่ไม่รู้อ่ะมึงต้องไปกับกู ไปกับกู กูอยากไปดูว่าน้องเขา
ไป
จะเป็นไง
กูขอคิดก่อนกูก็ยุ่งเหมือนกัน
กูไม่สำคัญ
เนี่ยไม่นี่นะ
มึงกูไม่สำคัญหรอกูอยู่กับมึงมาต้องนานนะเว้ยมึงจำได้ไหมตอนม.1อ่ะ แม่งโดดเรียนไปด้วยกัน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกูไปเลยไป
มึง แต่ว่า
แต่ผมคุณกูอีกเลยกูไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนเนี้ย
แล้ว ก่อนไปกินข้าวกันปะ
เมื่อกี้มึงบอกมึงรีบไม่ใช่หรอสุดท้ายมึงจะเอายังไงเนี่ย
เดี๋ยวที่หนังกว่าจะเข้าอีกตั้งนาน
ไม่ได้จะไปส่องน้องเฟิร์นหรือน้องกิฟ
น้องอะไรวะเฟิร์น
โอเค ตอนนี้อยากมีสักคนหนึ่งที่เข้าคู่กัน2-3 คนได้ไหมฮะ เอาที่สีเขาได้เลยเนาะ ใช่ ใครดีเอ่ย หรือแว่นส้ม แล้วก็พี่พอส นะ feel ก็คือว่าอย่างนี้ feel ซีรีส์ธรรมดาแล้วกันเนาะ <coughs> โบโซ่อะ เป็นแฟนเจนนี่ แต่พอสอะ แอบชอบพี่โบโซ่อยู่ กันยังไงให้โทษนะคะชะนีออกไปก่อน แต่หนูเองก็ต้องทำทุกอย่าง
เป็นแฟนเขาอ่ะ
ทำทุกอย่างให้แบบเหมือนกับ ไม่รู้ตัวว่าเขาชอบนะแต่ก็สวีทกับแฟนมา
ผมชอบ
หนูว่าชอบเป็นแฟนกัน และอันเนี้ยเขาพยายามจะแยกเธอออกว่าเขาชอบเธอ ร้ายๆ ทำได้ร้าย แบบเป็นร้ายได้แบบเหมือนมีแผนนะเพื่อจะแยกให้เขาออกไปเพื่อที่เราจะไปเที่ยวกับเขาคนนี้ เป็นอะไรครับ
ตัวเอง
เรา
เฮ้ย เอ้าเจนนี่ ยังคบกันอยู่เหรอ
อุ้ย คบกัน7 ปีแล้วว่า
วันก่อนสวีทแล้วล่ะเจนนี่ไปดูหนังกับ แมนปะที่อยู่คณะนิติอะ
อ๋อเพื่อนเราเองวันนั้นที่เราบอกเธอไง
เฮ้ย
ตัวจำได้ไหมแต่
เฮ้ยตัดผมใหม่นี่ว่า
โอ้ยขอโทษนะ
เฮ้ย มึงรู้ว่าอาจารย์อะ บอกว่ามึงติดรอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละให้กูมาตามไปอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเสื้อมึงติดแล้ววะ มึงซื้อป้ายอะไรมามึงซื้อเสื้อใหม่มึงรีบขนาดนี้เลยเหรอมึงไม่ดึงป้ายออกเหรอ
อุ้ยเฮ้ย เรื่องกูอ่ะ
เรื่องพวกเราใช่ไหม
เอาแล้วสรุปอีกคนหนึ่งน้องไปดูหนังกับใครมานะคนหนึ่งน้องไปดูหนังกับใครมานะ
เพื่อนเราเอง วันเสาร์ที่เราบอกเธอไง
อ๋อ กิฟใช่ไหม
จะมีต้องหลายคนจะไม่ได้หรอ
มึงเชื่อเหรอ
เฮ้ยแฟนกูคบกันตั้ง7 ปีแล้วกูเข้าใจใช่ไหม
เคยดูใน account บอกว่าเขามี2 account อ่ะ วันก่อนเหมือน กูเห็นทวิตเตอร์น้องชายกูปัดไป เหมือนเจอชื่อเจนนี่
เธอบนโลกนี้มีชื่อหลายชื่อที่เหมือนกัน
หรอ
ที่ปานันหรือเปล่า
สรุปมึงไม่เอาเรื่องเรียนเลยใช่ไหมไปกับกูไหม
เรียน
กูติดรอเนี่ยมึงไม่จบ
ขนาดนี้มึงให้กู
เกียรตินิยมรอมึงโอ้มึงหลอกอะไรเงี้ย
ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคน มีโอกาสที่อยากจะโชว์ใครที่ว่าตัวเองสามารถโชว์เรื่องการแสดงทิ้งอารมณ์ได้ดีสำหรับ รุ่นใหม่ ยกมือครับ อยากให้โชว์สี่
คนที่ยังไม่ได้ขึ้นมาโชว์อ่ะมาสองคนยกมือเลย
มาเลยให้อีกมาเลย กันเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องแฟนแล้วกันนะ เรื่องจีบผู้หญิงคนเดียวกัน
เลิกกันแล้วเลิกกับแฟนเลิกกันแล้วอ่ะจะมายุ่งกับ เรามีแฟนเนาะนี่แฟนเก่าแฟนเก่า เลิกเลยมายุ่งอีกว่าเห็นมันก่อนส่ง message มา ยังไปหาที่ไปกดไลค์เดี๋ยวไม่ชอบไม่พอใจ ทำไมอ่ะแฟนเก่าทำไมอ่ะ มาเฮ้ย
เมื่อไหร่จะเลิก
กูเลิกแล้วไง
กูยังเห็นมึงตามตอแยกับมึงไม่ต้องเสือก
เชี่ยมึงใจเย็นดิ
มึงหุบปากเลย
มาห้ามมึงน่ะใจเย็นมึงหาคนเลย
ถ้ากูไม่พูดมันจะรู้เรื่องมั้วะ
แล้วตอนนั้นน่ะ กูบอกมึงแล้วไง
ตอนไหนของมึง
กูบอกว่ากูเลิกไปแล้ว
กูยังเห็นมึงตามตอแยอยู่เลย
เฮ้ยมึงมาขึ้นเชี่ยอะไรกันวะเนี่ยก็เขาทักมากูแค่ตอบกันเหมือนเพื่อนไง
กูขอเคลียร์ออกมา
เชี่ยอะไรมึงจะทะเลาะกันกลางห้างอยู่แล้วเนี่ย
มึงฟังกูนะ
มึงนั่นแหละ
ของกู
แล้วไงวะ
มึงอย่ามายุ่ง
ก็กูบอกอยู่ว่ากูเป็นแค่เพื่อนกัน
เพื่อนพ่อมึงดิอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ในห้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็กูไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเขาเป็นคนมาเองไง
มึงก็ เพื่อนของเพื่อนไง
ต้องรีบเบรกไว้ก่อนกลัวโดนลูกหลงนะ โชว์ความสามารถ อาเชิญหนึ่งครับสองมาครับ เอาสองคนมา น้องมาเล่นบทอะไร ใครอยากเล่นมาเลยเหรอมา